ใส่หมวกกันน็อกนะครับใส่หมวกกันน็อก ใส่หมวกกันน็อกนะครับใส่หมวกกันน็อกไม่ใช่กิ๊กก๊อกหมวกกันน็อกเป็นเรื่องใหญ่ หัวเราควรเอาใจใส่ขี่มอเตอร์ไซค์ใส่ใจเรื่องกันน็อก
ใกล้ปีใหม่แล้ว ยังไงรบกวนฝากพี่น้องชาวกาฬสินธุ์ร่วมกัน
คุณไม่สนใจ
ไปไหนมาไหนใส่หมวกกันน็อก ไปไหนมาไหนคาดเข็มขัด และ ร่วมกันเคารพกฎจราจรเพื่อความปลอดภัยของเราทุกคน
เขาให้ใส่ที่หัวคนเห็นแก่ตัวเขาเอาใส่ในตะกร้า
ที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งนะครับ เมาแล้วนอน เมาแล้วอย่าขับนะครับ เพราะนั่นคือ อันตรายที่จะเกิดขึ้นกับตัวเองและผู้อื่น
กันน็อก สักวันคงเกิดปัญหาเป็นเจ้าชาย
ครับก็ปีใหม่นี้นะครับก็เรียนอย่างนี้ว่า กาฬสินธุ์บริการ บริการในเรื่องการตั้งด่านอำนวยความสะดวก กับพี่น้องผู้สัญจรไปมาในพื้นที่กาฬสินธุ์ อำนวยความสะดวกดูแล ความปลอดภัยให้พี่น้องภายในตำบลหมู่บ้านนะครับเรามีทั้งด่านหลักด่านรองและด่านครอบครัว รบกวนท่านทั้งหลายใช้บริการด่านของเราเถอะครับ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินในช่วง เทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะมาถึงนี้
ใส่หมวกกันน็อกนะครับใส่หมวกกันน็อก ใส่หมวกกันน็อกนะครับใส่หมวกกันน็อกไม่ใช่กิ๊กก๊อกหมวกกันน็อกเป็นเรื่องใหญ่